วันนี้ได้น้องปลากัดมาใหม่ครับ อย่างสวยเลยนี่เขาเรียกสายพันธุ์อะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้ละ Marble Blue Rim อะไรสักอย่างนี่แหละเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาย้ายเขาอ่าลงโหลปลากัดที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่เหมือนกันนะครับ อันดับแรกก็จะเติมน้ำลงไปก่อนนะครับ น้ำตรงนี้กับน้ำที่อยู่ในโหลเก่านี้คืออุณหภูมิเท่ากันแล้วนะ จากนั้นที่ขาดไม่ได้ก็นี่ครับ น้ำหมักใบหูกวางนะครับ ใส่ลงไปเลยแบบนี้นะ ให้มันออกเป็นสีชาๆแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ น้ำหมักใบหูกวางเนี่ยจะเข้าไปปรับสภาพน้ำนะครับ เป็นสภาพน้ำที่ปลากัดเนี่ยเขาชอบอยู่อาศัยนะครับเขาจะไปทำให้ปลากัดเนี่ยไม่เครียดนะครับ รู้สึกสบายตัวแล้วก็มีส่วนช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียบางชนิดในปลากัดด้วยครับ แล้วก็ช่วยสมานแผลด้วยนะ ปึ๊บนี่สวยมากครับ อือหือ แบบเออตัวนี้สวยจริง ผมก็จะใส่เฟิร์นก้านดำเข้าไปหนึ่งกิ่งนะครับ เอาไว้สำหรับให้เขาเนี่ยขึ้นมาเกยนอนเพื่อที่จะฮุบเอาอากาศด้านบนได้ง่าย ๆ ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ สมาชิกใหม่น้องปลากัดลาย marble หรือ blue rim อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ใครรู้ชื่อเขามาบอกผมหน่อยนะครับ